สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
แหมสเต็กที่นี่หัวเท่าไหร่ครับผม
หัวละร้อยแปดสิบเก้าบาทตักได้ไม่จำกัดเวลาเลยนะคะ
นี่ครับ เอฟ ซี บุฟเฟ่สเต็กหมูไก่ปลาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท
อ่า
เมื่อกี้พี่เขาพูดอะไรนะไม่จำกัดเวลา
ไม่จำกัดเวลา
ไม่อั้นเลยใช่ไหมพี่คือกินเท่าไหร่ก็ได้
ใช่ค่ะ เท่าไหร่ก็ได้
แล้วถ้าไม่หมดปรับเท่าไหร่ครับปรับยังไงครับ
ไม่หมดตอนนี้เรายังไม่ปรับนะคะ
ไม่ปรับเหรอ
ไม่ปรับด้วย
จริงเหรอเฮ้ย
ณตอนนี้นะ
อ๋อนะตอนนี้ใช่ไหมฮะ
เรามีห้องแอร์ให้ด้วยนะคะ
เฮ้ยอุ้ยมีเฮ้ย
โซนแอร์
อันนี้เหรอครับที่ที่เป็นซุ้มข้างในนี่เหรอครับเฮ้ย เอฟ ซี เฮ้ย
ร้อยแปดเก้า
ร้อยแปดเก้า
มีแอร์
มีแอร์
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดางั้นเดี๋ยวเราฝากสาวจ่ายตังค์ให้ผมเลยนะแล้วก็ผมตักได้เลยใช่ไหมฮะ
ตักได้เลยค่ะ
อ่า
จะมีทั้งสลัดผักสเต็กแล้วก็มีเบอร์เกอร์
อุ้ยเบอร์เกอร์ด้วย
พาไปดูเลย
นี่เดี๋ยวผมให้ดูก่อนตรงนี้ก็จะเป็นโซนผักนะ เอฟ ซี ครับก็จะเป็นเนี่ยผักนั้นทำมาให้เลยนะครับ
อ่า
ก็มีผักหลากหลายรูปแบบเนอะซึ่งถามว่าสายเราอะ
ข้ามไปเถอะตรงนี้
ฝืดคออะไรพูดแล้วฝืดคอ ไม่เอานี่เลยมาตรงนี้ก็เหมือนบริการตัวเองได้เลยนะครับ เอฟ ซี มันเป็นแบบโซนบริการตัวเองเนาะก็คือเราเข้ามาจ่ายเงินแล้วก็หยิบจับอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูอันแรกของเราก่อนไหมมีอะไรบ้าง โอ้โหสเต็กหมูพริกไทยดำครับอันนี้จะเป็นสเต็กหมูซอสแจ่วแล้วก็สเต็กหมูทงคัตสึถามว่าผมรู้ได้ยังไงผมอ่านป้ายเอานะครับ
<laughs> นึกว่าเก่ง
โอ้ยโอ้ยมันน่ากินมากเลยนะ เอฟ ซี คือแบบ เนื้อดูฉ่ำๆมากเลยอ่ะ
จัดเลยเนี่ย
เหมือนเขาเพิ่งทำมาเสร็จใหม่ๆเลยครับเนี่ย โอ้ยอันนี้แจ่วแจ่วน่ากินมาก เอฟ ซี ครับดูดูแจ่วนี่ดูสีเนี่ยเราเลือกได้เลยนะอือหืออีกสักที อือหือ
ว่า
เฮ้ยเฮ้ยหมูทงคัตสึโหนี่แผ่นใหญ่นะอันนี้อย่าวู่วามเด้อ
ยากยาก อ่า
หมูทงคัตสึนี่ นี่ครับ
ไหน
โอ้โห คุยน่ากินนะ
อืม
ครั้งล่าสุดที่ผมกินบุฟเฟ่สเต็กแบบนี้รู้สึกว่าครั้งที่เชียงใหม่น่าจะนานมากแล้วจำไม่ได้เกือบสองปีนะคิดว่า
นานกว่านั้นอีกนะ
นี่ผมก็พูดไปเรื่อยนานกว่านั้นใช่ไหม
นานกว่านั้นอีก
อ่ะตีไปสามปีอะ
อ่า
ประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็ตักแค่พอทานเอาจริงๆก็เมื่อถึงเขาจะบอกว่าไม่ได้ปรับเนอะเมื่อกี้แต่ผมก็รู้สึกว่าเวลาเรามากินบุฟเฟ่ต์
อืม
มันก็ควรจะพอทานนะครับผมถ้าไม่หมดมันก็ไม่มันดูไม่ค่อยสมควรเท่าไหร่
ครับผม
นะครับซึ่งวันนี้ผมก็หมดหมดอยู่แล้วอันนี้คืออะไรอะสเต็กไก่พริกไทยดำครับ
อ่า
ไก่พริกไทยดำไก่ซอสแจ่วไก่ซอสเทริยากิเฮ้ยเดี๋ยวจานจานเมื่อกี้เอามาเลยครับผมยัดไปด้วยผมจะยัดเยียดน้องเข้าไปจะได้ไม่เปลืองจานเขาหุยแต่อกไก่เขาดูนุ่มมากเลยนะ
อ่า
โหอันนี้อย่างละชิ้นพอนะครับไก่ผมไม่เน้นไก่เพราะว่าผมรู้สึกว่า
หมูแพงกว่า
หมูแพงกว่าใช่
<laughs> อยู่ด้วยกันได้
มึงรู้มึงรู้เทริยากิน่ากินว่ะน็อต แบบ อกเบิ่มเบิ่ม
คนดูดี
โอ้ยเน้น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 ต่อไปอันนี้เป็นของทอดโอ้ โอ้
สวรรค์
อันนี้ไก่ทอดปะเนี่ย ผมฟังเสียงดิ
ไก่ทอด อือหือ
ได้ยินปะ
ได้ยิน
โอ้ย
อือหือ
ชี้ไก่ทอดนี่ต้องอร่อยแน่เลยน็อตวัวไปสองเลยกัน
กรอบแน่
อันนี้อะไรอ่ะอ๋อเหมือนกันแค่ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วเป็นนักเก็ตนะครับผมอ่าเราไปนี้หน่อยเพราะว่าของของเขาเหมือนเรายังดูไม่หมดนะครับของเขาตอนนี้ก็น่าจะเยอะอยู่นะเอาไปแค่พอทานก่อนเพราะมันเติมได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาอยู่แล้วนะเราไม่จำเป็นจะต้อง